พันสู่ทุกความสำเร็จ และให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
หน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ คุณวิอ่าวิภาวันพร้อมแล้วนะคะ สวัสดีกีตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้มคะสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะเริ่มจากข่าวความคืบหน้ากรณีที่นายยงอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชาค่ะ เขาไปก่อเหตุใช้ระเบิดปิงปองคุณผู้ฟัง อ่า ปาเพื่อเบิกทางนะก่อนที่จะควงปืนเข้าไปบุกชิงร้านทองในห้างย่านบางเสาธงที่จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนั้นเนี่ยกวาดสร้อยคอทองคำ สิบสอง เส้น รวมน้ำหนัก ยี่สิบสี่ บาทค่ะ แต่ว่าไปทำตกระหว่างหลบหนีนะจึงไม่ได้ทองไปแม้แต่บาทเดียวนะคะ ล่าสุดมีความคืบหน้าเมื่อ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะก็เปิดเผยว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำด่านบ้านแหลมที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ สามารถที่จะคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะขณะกำลังหลบหนีกลับประเทศกัมพูชาก็สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนของสภ.บางเสาธงนะเดินทางไปรับตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ย้ำนะคะ คุณยงต้องการความช่วยเหลือแบตหมดค่ะ แท็กซี่สีชมพูขาวทอทหารสฤษีห้าแปดเก้าเก้าอยู่รังสิตนครนายกขาออกเลยเลยสัญญาณไฟแยกคลองห้าไปเล็กน้อยนะคะ อยู่ใต้วงแหวนกาญจนาภิเษกเลยค่ะคันนี้เราความช่วยเหลืออยู่นะคะ
แล้วก็ไปต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อวานทาง ซี พี เอฟ เขาออกเอกสารชี้แจงกรณีที่ชายขับรถกระบะมาจอดขวางรถพยาบาลนำส่งผู้ป่วยวิกฤตที่โรงพยาบาลปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ บอกว่าคำชี้แจงกรณีเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ บริษัทขอเรียนชี้แจงว่าภายหลังจากที่ได้รับทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบริษัทก็เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบนะแล้วก็พบว่าบุคคลในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทจริงนะคะ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงโดยรอบแล้วนะ เห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยไม่สอดคล้องกับค่านิยมและหลักการดำเนินการขององค์กรค่ะ จึงมีอนุมัติให้ยุติการจ้างพนักงานรายดังกล่าว ทางนี้บริษัทขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้สูญเสียรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
เอ่อคุณสุริยาอมรกวีนิพนธ์แท็กซี่ททหารรอจุฬา สองเก้าสามเจ็ด นะคะ บอกว่าผู้โดยสารลืม power bank สีขาวไว้บนรถรถแท็กซี่ของ คุณสุริยาเอง ล่าสุดคุณสุริยานำมาฝากไว้ที่บ้านสวพแล้ว นะคะ ใครที่ลืม power bank หนึ่งก้อนนะคะหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ สีขาว นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของผู้โดยสารท่านใด เพิ่งเจอตอนห้าทุ่มแล้วก็ประมาณห้านาฬิกานำมาฝากไว้ที่บ้านสวพเก้าหนึ่งนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของหาข้อมูลมา รับคืนได้เลย ผ่านหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกสี่สี่นะคะ
แล้วก็
ค่ะ คุณกีตาร์เชิญต่อเลยนะคะ
ไปต่อกันที่ข่าวของสำนักงานโฆษกกองทัพเรือ เมื่อวานมีการออกมาชี้แจงประเด็นที่ข้าราชการทหารเรือรายหนึ่งนะคะ เกิดอุบัติเหตุตกจากอาคาร นาวาเอกนราคุณโทถมค่ะ ผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข่าวสารและเกิดข้อกังวลในสังคมเกี่ยวกับกรณีที่ข้าราชการทหารเรือค่ะ ประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับ <coughs> การคุกคามเนื้อตัวร่างกายนะคะ ทางกองทัพเรือเนี่ยได้ทราบแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องดังกล่าวนะไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีการสั่งการให้จัดหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยให้ความช่วยเหลือดำเนินการตรวจสอบและสอบสวนหาข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนทันทีค่ะ ด้วยความโปร่งใส เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุและรายละเอียดของเหตุการณ์ที่แท้จริงสำหรับข้าราชการที่พลัดตกจากระเบียงชั้นสี่ของอาคารพักส่วนกลางในพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบที่ชลบุรีนะคะ ได้รับความช่วยเหลือโดยส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยด่วนตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้ว เบื้องต้นพบว่ากระดูกขาซ้ายกระดูกแขนขวาหักค่ะ แล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยร้าวอาการพ้นขีดอันตรายแต่ว่าต้องพักฟื้นตัวอีกระยะหนึ่งเลยนะคะ คราวนี้ทางกองทัพเรือเนี่ยขอยืนยันว่ามีนโยบายที่ชัดเจนเข้มงวดในเรื่องของสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานรวมถึงการต่อต้านการคุกคามและล่วงละเมิดในทุกรูปแบบ นะหากผลการตรวจสอบสอบสวนว่ามีการกระทำความผิด มีการคุกคามเนื้อตัวร่างกายเกิดขึ้นจริงตามที่เป็นข่าวนะทางกองทัพเรือจะดำเนินการลงโทษทางวินัยกับผู้ที่กระทำผิดอย่างเด็ดขาดและรุนแรงที่สุดโดยไม่มีการละเว้นนะคะ
มีอุบัติเหตุรุนแรงนะคะ คุณผู้ฟังรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกข้าวสารหนัก ยี่สิบเก้า ตัน นะคะ เสียหลักพุ่งเข้าข้างทางชนเสาไฟฟ้าล้มไปสองต้น นะคะถูกรถตัดหน้าว่าอย่างนั้นนะคะเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาสภ.ชัยพฤกษ์นะคะ ก็แจ้งมาว่ามีรถบรรทุกสิบแปดล้อเสียหลักพุ่ง ข้างลงข้างทางชนเสาไฟฟ้าล้มสองต้นคนขับติดอยู่ภายในรถนะคะ ทางหลวงหมายเลขเก้า หรือว่าถนนกาญจนาภิเษก ที่ทางมุ่งหน้าบางบัวทองนะคะ ในเขตตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีสิบแปดล้อบรรทุกข้าวสารยี่สิบเก้าตัน นะคะ สภาพรถพ่วงด้านหน้าพังยับท้ายพ่วงพลิกคว่ำลงไปใน เกาะกลางนะคะ รถคลุลอยครูดถลายก่อนเข้าตรงข้างทางนะคะก่อนลงข้างทางไป เสาไฟฟ้าถูกชนล้มสองต้น คนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บ นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ตัดทาง นะคะจึงสามารถนำคนขับออกมาได้ แต่ว่าคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ บอกว่าให้ข้อมูลว่าตนกำลังจะขับรถไปส่งข้าวสารยี่สิบเก้าตันที่พระประแดง กับมาขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถบรรทุกน้ำมัน ขับปาดหน้าตกใจก็ควบคุมรถไม่อยู่เสียหลักตกข้างทางก่อนถลายไปชนเสาไฟฟ้าล้มสองต้น นะคะ อันนี้เกิดเหตุตอน หนึ่งนาฬิกา นะคะสภาพรถนี่ พังยับเลยด้านหน้านะคะเสาไฟฟ้าก็หักเป็นไฟส่องสว่างอะค่ะที่อยู่บนเกาะกลางนะคะเดี๋ยวเราติดตามช่วงเช้าวันนี้ว่าเคลื่อนย้ายหรือยังจุดนี้ค่ะคุณกีตาร์เชิญค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่ฝ่ายปกครองของอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะคะนำโดยนายอธิสรร ณ อินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนะพร้อมกับทางชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอทองผาภูมิที่เก้า นะส่วนที่กำลังการจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่บ้านหินแหลมหมู่ห้าตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะคะ เอ่อสัญชาติเมียนมานะจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสองคนนะที่ไปจับได้นะคะเป็นชายเก้าสิบสี่คนหญิงห้าสิบเจ็ดคนผู้ติดตามชายอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีจำนวนแปดคนแล้วก็ผู้ติดตามหญิง สิบห้าถึงสิบแปด ปีจำนวนสามคนก็รวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองคนนะการจับกุมครั้งนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยได้รับรายงานจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลท่าขนุนบอกว่าเดี๋ยวจะมีผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนมากไปซ่อนตัวอยู่ใน ป่าหมู่บ้านน่ะนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ออกตรวจพื้นที่บริเวณดังกล่าวจนไปพบตัวผู้หลบหนีเข้าเมืองทั้งหมดซ่อนตัวอยู่ ทั้งหมดก็คือสภาพอิดโรยคุณผู้ฟัง จากการสอบถามเบื้องต้นผ่านล่ามนะผู้ลักลอบเข้าเมืองเนี่ยให้การว่าจะเดินทางเข้าไปในพื้นที่สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และประเทศมาเลเซียค่ะ เพื่อมาหางานทำ ขึ้นรถมาจากเขตอำเภอสังขบุรี แล้วก็มาลงเรือในอำเภอทองผาภูมินะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีรถเนี่ยมารับต่อไปเพื่อไปยังจุดนัดพบในอำเภอเมืองกาญจนบุรี จากนั้นเนี่ยจะมีรถมารับแล้วส่งต่อไปยังจังหวัดชั้นในตามที่ดินบอกไปนะคะ โดยจะต้องจ่ายเงินค่าเดินทางให้แก่นายหน้าเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสี่พัน บาท เจ้าที่คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมกับของกลาง ส่งสภ.ทองผาภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เตรียมแอปเป่าตังให้พร้อมนะคะรับความ plus กันทั่วประเทศนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลา หกนาฬิกาเวลาระยะเวลาที่ลงทะเบียนคือ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลา ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการอย่าลืมนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลา หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวันลงทะเบียน แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ ทุกร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
เมื่อสักครู่ค่ะพี่ตุ้มรอบเช้านี่ก็กดได้กันหมด
ค่ะ อ๋อเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยว
จากที่เอ่อ
เดี๋ยวฝากไปกดด้วยละกัน
ได้ได้ค่ะพี่ตุ้มเอ่อต้องต้องต้องเล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดนึงตั้งแต่ช่วงเช้าหกโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องๆนะพี่ๆรอบเช้าเนี่ยพยายามจะกดลงทะเบียนกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวดิฉันเองนะก็เพิ่งกดได้ก่อนที่จะมานั่งอ่านข่าวหน้าหนึ่งให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังอะนะคะ บางคนก็กดได้ไวมาก แต่ว่าบางคนหน้าจอนะคะจะมีลักษณะหมุนแล้วค้างนะจะกดอะไรไม่ได้เลย อาจจะต้องออกมาก่อนแล้วลองเข้าไปใหม่ดูนะคะ เพราะว่าคนสนใจแล้วก็ลงทะเบียนเนี่ยจำนวนมากนะยังไงเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เพราะว่าเป็นวันแรกด้วย
อ่าใช่ค่ะ
คือ คืออย่าวิตกกังวลมากนะคะ วันแรกถึงวันที่ ยี่สิบหกอะค่ะ ให้เวลาในการ ลงทะเบียนเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลา แต่เป็นเวลานะ ไม่ได้ทั้งวัน ไม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม นะ แล้วแต่จังหวะ จังหวะใครดีก็ได้เร็วหน่อยนะคะ
ใช่
ส่วนยังไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจ นะคะ ได้แน่นะคะ ค่ะ มีเพิ่มเติมไหมคะคุณกิตากีตาร์
มีค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ เจ้าหน้าที่สังกัดกองกำลังบุรพานะโดยพันเอกชัยณรงค์กาสีนะคะผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเมื่อวานนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศเนี่ยร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์หก นะเข้าไปลาดตระเวนสกัดจับชายไทยสี่คน นะเขากำลังเดินเท้าลัดเลาะเข้าไปที่ไร่อ้อยห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาแค่ร้อยเมตรค่ะบริเวณบ้านเนินสมบูรณ์อำเภออรัญญประเทศสระแก้วนะผู้ถูกจับกุมเนี่ยเขาก็ให้การบอกว่าลักลอบเดินเท้าข้ามมาจากกรุงปอยเปตกัมพูชายอมรับนะว่าทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์ค่ะซึ่งได้รับเงินเดือนเนี่ย สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทสอบสวนพบว่าแม้จะมีรายได้สูงนะคุณผู้ฟังแต่คนไทยกลุ่มนี้เขามีความกังวลถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะเนื่องจากได้ได้รับทราบข่าวว่ากัมพูชาเองเนี่ยมีการปราบปรามกวาดล้างออฟฟิศของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับเว็บพนันที่ผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด ทำให้ตัดสินใจทิ้งงานและจ่ายเงินเพื่อกลับไทยอะนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยทางเจ้าที่ก็ซักถามตรวจสอบประวัตินะพบว่ากลุ่มผู้ที่ถูกจับนะคะ หนึ่งคนเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับคดีร่วมกันฉ้อโกงบุคคลอื่นถึงสี่คดีแม้จะไม่มีหมายจับในขณะนี้นะหลังจากนั้นทางเจ้าที่กองร้อยนะทหารพรานหนึ่งสองศูนย์หกเนี่ยก็คุมตัวชายไทยทั้งสี่คนส่งมอบให้กับสภ.คลองน้ำใสดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะ บี เค เค Wellness Clinic ตรวจสุขภาพฟรีสำหรับคนไทยทุกสิทธิ์ค่ะ กรุงเทพมหานคร ชวนประชาชนทุกสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพฟรีปีละหนึ่งครั้ง ภายใต้ บี เค เค Wellness Clinic สำหรับผู้ที่ไม่เคยตรวจสุขภาพหรือเว้นการตรวจเกิน หก เดือนขึ้นไปนำบัตรประชาชนตัวจริงมารับบริการที่ โรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์กทมทั้ง สิบเอ็ด แห่ง การตรวจขั้นพื้นฐานก็คือตรวจคัดกรองสุขภาพ ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจเบาหวานขึ้นตา แล้วก็ตรวจความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ โดยงดน้ำงดอาหารอย่างน้อยปล่อย แปด ชั่วโมงก่อนตรวจ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่โรงพยาบาลในสังกัดกทม สิบเอ็ด แห่ง นะคะ โอ้โห ยอดเลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ ยู เอ็ม เอส ซี ของแต่ละโรงพยาบาล มีบัตรประชาชนก็ไปตรวจได้แล้วสำหรับคนไทยทุกสิทธิ์นะคะ แต่ว่าจำกัดแค่โรงพยาบาลสังกัดในกทมทั้ง สิบเอ็ด แห่งค่ะ โอเคค่ะ คุณกีตาร์เชิญค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวต่างประเทศที่เกี่ยวกับคนไทยของเรากันบ้างคุณผู้ฟังเป็น เรื่องน่าเศร้านะคะเอ่อสถานีโทรทัศน์อิสราเอลนะ ไอ ยี่สิบสี่ News ค่ะเขารายงานว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ เนี่ยประกาศในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบเก้า ตุลาคม ร่างผู้เสียชีวิตที่กลุ่มฮามาสคืนให้กับพวกเขานะเพิ่มเติมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นร่างของคนไทยนะชื่อนายสนธยาอัครศรีนะคะ คนงานเกษตรจากประเทศไทยอายุ สามสิบ ปี ซึ่งถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัวไประหว่างการโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่ เมื่อ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลังจากผ่านกระบวนการพิสูจน์ตัวตนโดยศูนย์นิติเวชศาสตร์แห่งชาตินะ โดยเริ่ม ร่วมมือกับตำรวจอิสราเอล แล้วก็คณะรับใบแห่งกองทัพนะคะ ผู้แทนกองกำลัง ไอ ดี เอฟ เนี่ย ได้แจ้งต่อครอบครัวนายอัครศรีว่าบุคคลนั้นเป็นที่รักนะของพวกเขากลับคืนสู่อิสราเอล และได้รับการพิสูจน์ตัวตนอย่างเป็นทางการแล้ว ตามการเปิดเผยข้อมูลข่าวกรองและข้อมูลอื่นๆที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ทางตัวนายสนธยาอัครศรีเนี่ยถูกลักพาตัวไปจากสวนผลไม้ในคิบบุชเบอรี่นะเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และถูกสังหารในเวลาต่อมาด้วยฝีมือขององค์กรก่อการร้ายฮามาส โดยร่างของเขาเนี่ยถูกนำไปในฉนวนกาซานะคะ และถูกประกาศว่าเสียชีวิตเมื่อ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลอิสราเอลกับ ไอ ดี เอฟ นะได้แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวอัครศรีรวมถึงประชาชนชาวไทย และครอบครัวของตัวประกันที่เสียชีวิตทุกคน และให้คำมั่นว่าจะทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อให้แน่ใจว่าตัวประกันที่เสียชีวิตจะได้รับการส่งคืนครบทุกคนนะคะ
โอ้เป็นข่าวที่เศร้าจังเลยนะคะข่าวนี้ มีอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ฟัง พหลโยธินขาออก ก่อนถึงสะพานกลับรถมกรุงเทพรถบรรทุกปีนแบรีเออร์ข้างทางในช่องทางคู่ขนาน นะคะกีดขวางสอง มันเกือบสองช่องแล้วล่ะค่ะช่องขวานี่ หมดเลย แล้วก็ช่องซ้ายมาสักประมาณเซนหนึ่งส่วนสี่ช่อง นะคะรถใหญ่ผ่านไม่ได้เลย รถเล็กก็ได้เบียดเบียดไปจักรยานยนต์นี้ได้นะคะส่วนรถยนต์ส่วนบุคคลดิฉันว่าได้เบียดเบียดดูตามภาพนะคะเป็นพหลโยธินขาออกก่อนถึงสะพานกลับรถมกรุงเทพรถบรรทุกปีนแบรีเออร์ในช่องทางคู่ขนาน นะผ่านได้แค่ช่องทางซ้ายแบบเบียดเบียดเท่านั้นรถใหญ่ผ่านไม่ได้เลยรถเริ่มชะลอตัวนะคะ คือเป็นรถบรรทุกตู้ค่ะคันใหญ่เลยนะคะ เป็น ปีนมายังไงไม่รู้นะคะในลักษณะที่ขวางถนนเลย นะคะอันนี้รถติดมากเลยตอนนี้ค่ะ คุณกีตาร์มีเพิ่มเติมไหมคะ
ของหนูครบถ้วนแล้วนะคะ
ครบแล้วนะคะนี่คือข่าวหน้าหนึ่งสำหรับเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ตื่นมาให้กับใจตนะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro แบ่งปันกันเรื่องราวที่ ที่ดีอ่ะ <laughs> คิดว่าดีแหละ ถึงอยากจะแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เห็นได้เรียนรู้ได้ศึกษาค้นคว้ามาก็อยากจะมาแบ่งปันกัน ถึงแม้ว่ามีเวลาแค่น้อยนิดไม่ถึงห้านาที แต่ก็ได้แบ่งปันกันนะคะมาค่ะวันนี้อยากจะขอแบ่งปันกันต่อในเรื่องของทศพิธราชธรรมค่ะ ซึ่งเป็นธรรมะของพระราชาและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ท่านผู้เป็นพ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ท่านมีธรรมะประจำใจ นั่นก็คือทศพิธราชธรรม และจริงๆแล้วทศพิธราชธรรมหรือว่าราชธรรมสิบเนี่ยมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็สอนผู้ปกครองทั้งหลาย ที่ ปกครองไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็ตามนะคะ เรานับตั้งแต่พ่อแม่เลยแหละนะคะ การมีทศพิธราชธรรมกับลูก หัวหน้างาน หัวหน้าหน่วยงานนะคะ ผู้บังคับบัญชา หรือผู้ปกครองในระดับต่างๆ หรือแม้แต่คนที่มาบริหารประเทศ ถ้ามีทศพิธราชธรรมเนี่ยรับรองไปรอด เรารอดได้เพราะธรรมนะคะ ทศพิธราชธรรมของ พระราชา ธรรมะของพระราชา เรา ได้ยินได้ฟัง เราได้มีข้อมูลนะคะ พระองค์ท่านใช้คำว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม พระองค์ไม่ได้ใช้คำว่าปกครอง ใช้คำว่าครองค่ะ ครองเนี่ย หมายถึงการ การเป็นพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราทุกคนที่อยู่เคียงข้างประชาชน ทุกข์ของประชาชนก็คือทุกข์ของพระองค์ท่าน พระองค์ทรงทำงานหนัก ทรงงานหนักมาก เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก เราเห็นได้เลยจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการเนี่ย เป็นรูปธรรมนะคะ แล้วสิ่งที่พระองค์เน้นย้ำเสมอเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง มันไม่ได้เป็นคำพูดที่ลอยๆ ไม่ได้เป็นปรัชญาที่ ที่เราเข้าไม่ถึง แต่มันเป็น ได้จริง รูปธรรมจริงๆ ด้วยตัวของเราจริงๆนะคะ การที่เราจะมีความพอเพียงไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องละทิ้งทุกอย่างของเราไปอยู่ทำนาปลูกข้าวอะไรเงี้ย มันหมายถึงเรานี่แหละ ในความเป็นอยู่ของเราในที่เราเป็นอยู่นี่แหละ เราทำได้ เราทำงานโดย มี กินเก็บใช้แต่พอประมาณ ที่เหลือแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ อันนี้เป็นคำของท่านอาจารย์พุทธทาสเหมือนกันนะคะ ขอยกมาเกี่ยวข้องด้วย ในวันนี้เนี่ยนะคะ มี ธรรมะของพระราชาทศพิธราชธรรมก็คือคำว่ามัทวะ ทศพิธราชธรรมข้อนี้ก็คือความสุภาพอ่อนโยน เราเห็นเลยใช่ไหมคะ มีภาพในประวัติศาสตร์ พระองค์ท่านเสด็จเยือนจังหวัดนครพนม แล้วก็ภาพที่พระองค์ท่านโน้มพระวรกายลงมารับดอกบัวจากคุณยายตุ้มนะคะ ที่ธาตุพนม แม่เฒ่าตุ้มจันทนิต ถวายดอกบัวสามดอกนะคะ ให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภาพนี้มันตราตรึง มันเห็นชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจน คือเป็นรูปธรรม แต่จริงๆแล้วพระองค์ท่านมีสิ่งนี้อยู่ใน ใน ในตัวของพระองค์ตลอดมาตลอดเวลาที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังได้สัมผัสนะคะ แต่ภาพเนี้ยมันบ่งบอกถึง ถึงเราให้เราเห็นเป็นรูปธรรม ชัดเจน พระองค์ทรงจริงๆแล้วจะมักรับสั่งนะคะว่าไม่ให้กีดกันในเวลาที่ราษฎรเข้าเฝ้า จะทรงไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ รวมถึงการทำมาหากินของราษฎรอย่างใกล้ชิด นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ทำ เราต้องย้อนกลับมา เราบอกว่าเรารักพ่อรักพ่อรักพ่อ เรารักพ่ออะไรเงี้ยนะคะ เราทำตามพ่อข้อไหนกันบ้างนะคะ ทำได้สิบอย่างเนี่ยดีเลิศเลย ดีเลิศ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหน หัวหน้าระดับไหนก็ตาม ทำเถอะ สิ่งที่ได้คนแรกคนที่ได้คนแรกคือเราคนทำนี่แหละ และต่อจากนั้นผู้คนที่อยู่รอบข้าง และอานิสงส์ของการทำสิ่งนี้ ทศพิธราชธรรมนี้มีเยอะมาก ลงมือทำแล้วจะรู้นะคะ วันนี้แบ่งปันกันเท่านี้ วันพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ